วันนี้อยู่กับผมต้นไม้นะครับ ลูกไม้ Channel จีนไทยแท้นะครับ ก็คือว่าเราหายไปนานนะครับ เพราะว่าผมมาต้องติดสอบซ่อมติดกิจกรรมอะไรบางอย่างนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาทำ challenge ดู analog horror อีกครั้งครับ เป็นภาค 2 ครับกระสืออาละวาดที่เดิมบาง 2024 นะครับ โอเค ถ้าพร้อมมาแล้วเริ่มเลยครับ โคตรหลอนกว่าเดิมอ่ะ ดังให้มีประสบการณ์หน่อย เพลงเหมือนเดิมแต่ว่ามันดูหลอนกว่าเดิม 70ผู้เสียชีวิต อ๋อ ที่นี่ไงที่เดิมบาง ไม่กล้าสบตามนุษย์นะ เนี่ยร่างกายมันจะซูบผอม แต่ผมไม่ผอมนะเพื่อนๆ ผมหุ่นดี อันนี้มันจะไม่มีแววตาไอ้เหี้ยอะไรวะ ไม่มีแววตาปัญญาอ่อน อ๋อ ใช่ ไม่ปัญญาอ่อนมั้ง เนี่ย สถานที่พบใช่ไหม เนี่ยที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี ลักษณะที่พบ อะไรนะ ไม่ชัด ผมตาเกือบจะสายตาแทบจะไม่ดีแล้วอะ ศีรษะและไส้ติดกันเป็น ระยางเดียว โอเค อ่านได้แค่นี้ มันที่เหลือมันไม่ชัด เบลอ โอ้โห โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ นี่มันกระสือ โอ้โห หลอน กูว่านอนไม่หลับ เฮ้ย ตกใจหมดเลย ตกใจนาดา ไม่ออกจากบ้านหลังจาก2 ทุ่ม กูตกใจอ่ะ นี่กูอยู่คนเดียวอ่ะ อยู่คนเดียวก็ ตกใจหมดเลย โอ้โห อีกแล้ว ขออำนาจพระศรีรัตนตรัย ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครองทุกท่านให้ปลอดภัย มันก็เหมือนเดิม แต่คลิปที่แล้วภาพมันตัดไปเลยอ่านก็ไม่ทัน น่าขนลุก โอ้น่าขนลุกเลย โอ้น่ากลัว อ๋อนาดาโอ้โหโคตรน่าขนลุกเลย ก็สวยดีนะแต่ว่านาดาดูน่าขนลุกอะเพราะว่ามันเป็นขาวดำโอ้โหอันนี้มันขาวอย่างกับผีเลย แค่นี้อู้อะไรเนี่ย อายุแค่55 ปีผมว่ามันน่าจะเกินนะเกิน25เนี่ยผมว่าน่าจะ30หรือไม่ก็35แล้ว ผมว่าน่าจะปัญญาอ่อนเกินนะเนี่ย หน้าตาแบบนี้ผมว่า หน้าตาประมาณจะ30หรือไม่ก็35
คุณช่วยแนะนำตัวได้ไหมครับ
มาแล้วมาแล้ว
ดิฉันชื่อดาริกาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
เดี๋ยวนะระวังภาพตกใจเนาะ
ลูกสาวคนเดียวของเจ้าพระยาสุรศักดิ์ช่วงโชติ
ผมขออนุญาตสอบถามนะครับ
เอานี่ป้องกันไว้
ข้อมูลแจ้งว่ามีคนกล่าวหาว่าคุณเป็นผีกระสือออกอาละวาดในละแวกนี้
โอ้โหตกมาโอ้โหอันนี้แมลงสาบหนู
ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องจริงไหมครับ
ไม่จริง
หนูจี๊ดจี๊ด
พวกมันโกหกตอแหลมาใส่ร้ายดิฉัน ถ้าตัวของดิฉันเป็นกระสือจริงที่ชาวบ้านเขาลือกัน
โอ้โหหน้าดาจ้องโอ้โหโคตรน่าขนลุกเลย
คุณจะมานั่งคุยกับดิฉันอยู่อย่างนี้ได้เหรอคะ ฉันคงถอดหัวกับไส้ออกมาแล้วก็ ของคุณไปแล้วล่ะ
เฮ้ยตกใจ
แต่จากแหล่งข่าว ชาวบ้านละแวกนี้มักจะพบเห็นคุณในเวลากลางคืนนะครับ
อืม
เวลานี้อาจจะไม่ใช่ร่างที่แท้จริงของคุณก็ได้
คุณเคยได้ยินไหมล่ะคะ ภูตผีปีศาจมักจะไม่มีแววตา คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดูสิคะ
ผมคิดว่าไม่
คุณลองจ้องมาที่ตาฉันดู
ผมคิดว่าไม่
ย้ำอีกแล้วย้ำอีกแล้ว
สิคะจ้องตา สิคะสิคะสิคะ
โคตรหาตรงนี้โคตรหา อะไรยังไงต่อวะ เฮ้ย โอ้โหอะไรเนี่ยโอ้โหศพ โอ้โหอันนี้หนักกว่านี้อีก ก็คือคลิปอย่างที่พี่ชิวัตรว่านะครับอันนี้มันน่ากลัวกว่านี้อีกโอ้โหเห็นไส้เลยเห็นไส้เครื่องในอวัยวะภายใน และนี่ก็ รวมถึงแมงมุมที่อยู่ข้างๆแล้วก็ ภาพรอยยิ้มที่เปื้อนเลือดแล้วก็ น่ากลัวมากที่สุด โอ้โหโคตรน่ากลัวแล้วเป็นยังไงต่อวะ
หากฉันรู้
อะไรเนี่ย กระสืออาละวาดที่เดิมบาง Film by h e r e s t e r TV นะครับ ก็คือฟิล์มโดยของช่อง h e r e s t e r นะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel ด้วยครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ดูคลิปของh e r e s t e r TV นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามผลงานชิ้นนี้ด้วยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel ด้วยครับ ขอบคุณครับ